มาฟังความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้กันหน่อย ว่าคิดเห็นกันอย่างไร เพราะว่าสาวไทยหลาย ๆ คนก็เล่นอยู่ลีกเกาหลีใต้มีแฟนคลับชื่นชอบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นจำนวนมาก ก่อนสาวไทยจะสร้างปาฏิหาริย์โชว์ฟอร์มสุดยอดทุบคว้าแต้มสำคัญในเกมกับแคนาดา การันตีรอดตกชั้น vnl สองพันยี่สิบห้า เหนือเกาหลีใต้ได้สำเร็จ ส่งทีมชาติเกาหลีใต้ร่วงตกชั้น vnl ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยแฟนเกาหลีใต้มองหนึ่งตัวแปรสำคัญ ที่ทำให้ทีมสาวไทย เบียดเกาหลีใต้ตกชั้น และอยู่รอดใน vnl ได้สำเร็จ คือ พรพรรณเกิดปราด อดีตมือเซตโคโววีลีก ที่ตอนนี้ไปสร้างประวัติศาสตร์ในลีกวอลเลย์บอลหญิงสหรัฐอเมริกา โดยแฟนเกาหลีได้มีการเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า พรพรรณเป็นเซตเตอร์ที่ยอดเยี่ยมมาก ทุกจังหวะกดดัน เธอเซตรับบอลแม่น ยิงให้ทีมพลิกเกมได้อย่างน่าทึ่งเลย พรพรรณคือผู้เล่นระดับโลกอย่างแท้จริง เราก็งงว่าทำไมโค้ช ไอ ดี เค ถึงปล่อยพรพรรณได้อย่างไร แต่ถ้าเธออยู่กับเรา ทีมเกาหลีคงพัฒนาและแข็งกว่านี้ พอไปเล่นอเมริกา เธอก็คว้าแชมป์ได้เลย นี่แหละสิ่งที่แสดงว่าเลือกทางถูกจริง ๆ ช่วงกลางเกมจนท้ายเกมของไทย ถูกขับเคลื่อนโดยพรพรรณทั้งหมด เธอคือ key man อย่างแท้จริง ดูเกมของไทยแล้วคงต้องรื้อระบบส่งผู้เล่นไปลีกรอบโลกแบบจริงจังแล้วล่ะ พรพรรณเก่งจนเล็กเกินวีลีกเกาหลีไปแล้ว ถ้าอยู่จะช่วยยกระดับทีมเกาหลีได้เยอะ ดูจากสไตล์การเล่น คือเหมือนว่ามีความเข้าใจเกมระดับสูงมาก แม้ยังอายุไม่เยอะ ถ้าผู้เล่นฝีมือพรพรรณไม่ไปเล่นลีกสหรัฐอเมริกา จะเป็นการเสียโอกาสอย่างมาก ตอนนี้เกาหลีเราก็ควรเริ่มส่งผู้เล่นไปหาประสบการณ์ในต่างประเทศเหมือนกัน ถ้าไม่มีพรพรรณทีมไทยคงไม่รอดใน vnl ได้ ห่างชั้นจริง ๆ โค้ชและทีมเกาหลีควรเรียนรู้แนวโน้มจากลีกรอบโลกอย่างจริงจัง ในเกมสุดท้าย พรพรรณนั้นคือจุดเปลี่ยนอย่างแท้จริง ตอนนี้ถึงเวลาที่เกาหลีควรสร้างระบบให้เรียนรู้เทคนิคจากผู้เล่นแบบพรพรรณ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของแฟนเกาหลีใต้ แล้วแฟนๆ คิดว่าอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ